เขมรลั่น
ควรย้ายประเทศไทยให้ไกลจากกัมพูชา โดยหลายเพจของกัมพูชาที่มีผู้ติดตามเยอะลงรูปที่เอาแผนที่ประเทศไทยออกไปวางไว้กลางทะเล แล้วเขมรก็เข้ามาคอมเมนต์เฮสะใจกันยกใหญ่ แต่ก็มีบางคนบอกว่า เดี๋ยวเขมรก็ตามมาทำงานในไทย เหมือนที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้อยู่ดี ต่อมาก็มีการทำรูปเพิ่มอีก โดยอินฟลูหนุ่มเขมรนางหนึ่งที่มีผู้ติดตามเยอะเช่นกัน ได้ทำคลิปบอกว่า ไทยควรย้ายประเทศไปอยู่ติดกับเกาหลีเหนือ รัสเซีย และอิหร่าน และยังบอกว่าถ้าไทยมีชายแดนติดประเทศเหล่านั้น ไทยจะไม่กล้ารุกล้ำเพื่อนบ้านอีกต่อไป เหมือนที่รุกล้ำกัมพูชา เพราะแต่ละประเทศมีแต่ตัวตึงๆกันทั้งนั้น ต่อมาเพจเขมรที่เป็นผู้จัดมวยกุนขแมร์ก็ได้แชร์ภาพดังกล่าวด้วยเช่นกันทำให้มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์สวนกลับจำนวนมาก บางคนบอกว่าสลับกันนะ ถ้ากัมพูชาย้ายไปอยู่ติดประเทศเกาหลีเหนือ รัสเซีย อิหร่าน แล้วไปกวนทีนเขาแบบที่ทำกับไทย อาจถึงขั้นสูญพันธุ์เลยก็เป็นได้ ทุกคนว่าจริงไหม หรือมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้ครับ